สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มพานางฟ้ามาย่างเลาะ park ค่ะ park หมู่บ้านใกล้บุ๋มนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเบิ่งมื้อนี้สิเห็นเป็ดบ่ สิเห็นเป็ดสิเห็นปลาคาร์ฟบ่ค่ะ ปลาคาร์ฟมีคนเอามาปล่อยลงนี่ นี่เขาก็มีให้ถุงสำหรับเก็บอุจจาระหมาพร้อมค่ะพี่น้อง นี่มีบัวเห็นบ่นี่บัวแดงหน้าร้อนมันจั่งจะมีดอกค่ะ นี่เป็นบัวแดง นี่ จุ่มนี่ เฮ้ยข้ามสะพานนางฟ้า come on come on crossing the bridge come on น้องนะ ได้ยินเสียงเด็กน้อย นะปกติจะมีเต่าเด้ค่ะพี่น้อง เขาบอกว่ามีเต่าคอยาวค่ะ บางเทื่อบุ๋มก็เห็นค่ะพี่น้องนี่ ก็สิไปอยู่ไสแหล่แน่ล่ะเนาะโอ้ทางพุ่น ก็บ่เห็นเป็ดพุ่นเห็นเป็ดอยู่เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งเป็ดทางพุ่น พูนมีน้ำพุเดี๋ยวบุ๋มจะพาย่างอ้อมค่ะ ย่างอ้อมเป็นน้ำพุ น้ำกลางหมู่บ้านค่ะ เป็นสวนสำหรับย่างนี่ล่ะสำหรับย่างสำหรับนั่งเล่นนี่ นี่ล่ะค่ะทุกเช้า ทุกเช้าพานางฟ้ามาออกกำลังกาย เบิ่งนางฟ้ายืนเบิ่งหยังล่ะลูก ป้าป้าป้ามาไปอ้อมไปทางพี่ เออย่างเลย เห็นเป็ดบ่เห็นเป็ดบ่มาทางนี้เร็วๆ Come on come on บ่เห็นเป็ดเลยมื้อนี้อากาศเย็น เป็ดไปไสน้อเนาะ ปกติก็จะมีเป็ดมาง้อยฝั่งนี่เป็นพวกคล้ายๆนกเป็ดน้ำเป็ดอิหยังแน่ล่ะค่ะ เป็ดธรรมชาติ เสียงอิหยังเสียงอิหยังป่องป่อง Come here นู่นน่ะ เป็ดน้อย เป็ดน้อย No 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 นั่นน่ะนก เห็นบ่ผู้ใดเหลียวเห็นนกตัวดำๆเดี๋ยวมันสิย่างเข้าไปใกล้เบิ่ง เขาสิตกใจบ่ เขาหากิน กินพืช พวกพืชน้ำอิหยังอยู่ในน้ำอะค่ะ นี่ นกอิหยังบ่รู้เลย ปากสีขาวๆ ตัวสีดำๆ ย่างไปอีกอ้อม ย่างอ้อมหนองอ้อมสระ มาถอนหมาก็หยุดดูๆเด้อ มาเร็วๆลูกเด้อ Come on นี่ฮอดต้นไหลค่ะ นี่ต้นไหล ไหลที่มันเอาไปตำสาดตัวนี้ ตำสาดตำเสื่อ บักหลายเลย บรรยากาศดีสดชื่นดีจัง หน้าร้อนนี่ค่ะ หน้าร้อนมานั่งอยู่นี่ลมพัดสวยๆ เย็นดีๆเด้อ พาไปเบิ่งดอกไม้ ชมดอกไม้ ชมธรรมชาติอยู่ในสวนหลายก็จำเจเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแต่สวนผักให้เบิ่งหลาย เลยพาออกมาย่างอ้อมหมู่บ้านค่ะ ชมธรรมชาตินี่ล่ะหมู่บ้านบุ๋มอะ เดี๋ยวอ้อมไปทางพุ้น ดอกอีหยังนี่ ดอกอีหยังนี่คือสวยแท้ เดี๋ยว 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 อย่างนั้น อย่างนั้น ดอกอีหยังนี่พี่น้อง มีฮอดลูกเป็นเบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่ บ่แม่นบลูเบอร์รี่เด้อนี่ แม่นอีหยังก็บ่รู้ เฮ้ย เห็นเป็ดน้อยกับลูกพี่น้อง เป็ดอีหยังบ่รู้ ว่าสิตกใจบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ กับลูกห้าหกโต ห้าหกโตหรือสี่ห้าโตพุ้นน่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่พุ้นน่ะ พุ้นข้างหน้าพุ้น ข้างถังขยะพุ้นค่ะ เดี๋ยว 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 มันสิพาเข้าไป เขาสิตกใจบุ๋มบ่ พี่น้องคะ อีหลีเลย ป๊าด เป็นสิบ เป็นสิบเลย ลูกน้อยนะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ผู้ใดตาดีก็เห็นเด้อ น่ารักมากเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ สิพาย่างอ้อมไปเบิ่ง เดี๋ยวนางฟ้าก็อย่าดึงหลาย กล้องอาจจะสั่นแหน่เด้อค่ะเด้อ บุ๋มบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาใส่ นี่ค่ะ Water เขาก็สิมีป้ายบอกเนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าอย่าถิ่มแก๊ส อย่าถิ่มพวกขวด พวกแก้ว อย่าลงว่ายน้ำจั่งซี้ล่ะ แล้วห้ามมานั่งดื่มแอลกอฮอล์อยู่นี่ อย่าขับรถ อย่าขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอก อย่าลงเล่นน้ำ อย่าให้อาหารเป็ด เขาก็เขียนป้ายไว้เบิดเนาะค่ะเนาะ เป็ดให้มันหากินเองธรรมชาติ โอ้ เบิ่งแน่ น่ารักมากเลย โอ้ น่ะ อยู่ไกลๆ พุ้น ผู้ใดเหลียวเห็นแหน่ เอา พี่ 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 มันสิตกใจนางฟ้าล่ะ น่ารัก ไปแล้วค่ะ พ่อแม่ลูก ลูกจักโต หนึ่ง สอง สาม แปดโตค่ะ ลูกแปดโต ลูกน้อย เห็นบ่ อาจจะมืดๆ แหน่เนาะค่ะ สะท้อนแสง น่ารักมากเลย ไปแล้ว เฮามาย่างอ้อมเมือบัดนี้ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งดอกไม้ นี่พี่น้อง ดอกอีหยังคือสวยแท้ค่ะนี่ ผมบ่รู้จักชื่อเขาเด้อค่ะเด้อ สวยดี เหมือนดอกชบาเนาะ เนี่ย นางฟ้านี่แย่งซีนตลอดเลย โอ้ย บักเงกซับ เอาจักบาทเด้ โดนบักกอกเด้ สิบอกให้เด้ บักกอกลงหัวเด้อ ให้เบิ่งดอกไม้ก่อน นี่บุสิพานางฟ้าย่างออกเมือละเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ย่างออกเมือก่อน โอ้ ฮ่มไม้เบิ่งแหน่ ไม้กระดาษ ไม้เก่า ไม้แก่ ต้นไม้ตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นเด้นี่ค่ะพี่น้อง แฟนผมบอกว่าแต่ก่อนนี่เขาใช้อันนี้ล่ะค่ะ เขียนเป็นกระดาษนี่ กาบใบไม้ กาบต้นไม้เนี่ยค่ะ นี่ ตั้งแต่คน Australia คนเก่าคนแก่ Australia เพิ่นใช้กัน ไปกันเด้อ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ